มีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมต่อเนื่องไหมครับ
ตอนนี้นะคะโอกาสการเกิดน้ำท่วมก็คือเรื่องของน้ำฝนเข้ามาเติมเท่านั้นแต่ 1-2 วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าฝนลดลงแล้วหลายพื้นที่เห็นแดดออกนะคะแต่ต้องเฝ้าระวังเพราะตอนนี้ยังมีพายุที่จะจ่อเข้ามามีผลกระทบกับประเทศไทยอีกด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมแม้วันนี้จะยังหนักนะคะโดยส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคอีสานแต่วันนี้ฝนอาจจะมาเติมได้ไม่มากนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงภาคตะวันออกค่ะเริ่มมีฝนลดลงแล้วนะคะให้มีการระบายน้ำออกได้บ้างแต่ก็อย่าเพิ่งวางใจค่ะเพราะขณะนี้จะต้องจับตาพายุโซนร้อนโซเดลที่อาจจะกระทบไทยในช่วงสุดสัปดาห์คมนี้นะคะค่ะคุณผู้ชมคะดูในส่วนของตำแหน่งของพายุโซนร้อนโซเดลกันบ้างค่ะตอนนี้นะคะอยู่ที่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางแล้วนะคะแล้วก็คาดว่ามีความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยนะคะด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนนะคะในช่วงของวันที่ 24 ถึงวันที่ 25 ตุลาคมนี้หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะกว่าพายุโซเดลจะเดินทางเข้าใกล้ไทยในอีก 2-3 วันนี้ก็พอจะเป็นช่วงระยะเวลาในเรื่องของการระบายน้ำท่วมออกอย่างต่อเนื่องได้อยู่นะคะเพราะฝนลดลงแล้วเพราะ 1-2 วันนี้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเพียงแค่ร้อยละ 30-40 ของพื้นที่เท่านั้นนะคะข้อมูลฝนสะสมวันนี้จะเห็นว่าบริเวณตอนบนของประเทศนะคะทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกแทบจะไม่มีสีเขียวเลยค่ะซึ่งสีเขียวนะคะส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเรื่องของฝนตกทำให้วันนี้มีแนวโน้มฝนนะคะไม่เยอะมากแล้วก็จะค่อยๆลดลงไปค่ะก็น่าจะส่งผลดีกับสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะคะเพราะว่าไม่ได้มีน้ำเข้ามาเติมแต่คุณผู้ชมคะในส่วนของพื้นที่ภาคใต้ค่ะยังมีการกระจายตัวของฝนเป็นจำนวนมากที่เป็นสีเขียวนะคะยังมีฝนเพิ่มขึ้นอยู่นะคะแต่ถ้ามองภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมขังวันนี้ยังเกิดขึ้นค่ะที่จังหวัดนครราชสีมาในอำเภอปักธงชัยนะคะที่ยังมีน้ำท่วมขังเป็นจำนวนมากเวลานี้หลายหน่วยงานรัฐนะคะต้องวางแผนดีๆเพราะว่าจะต้องรองรับน้ำจากพายุที่กำลังจะเข้ามาค่ะซึ่งขณะนี้จิสด้าได้วิเคราะห์พื้นที่น้ำท่วมขังจากภาพถ่ายดาวเทียม Landsat 8 ระบบเรดาร์บันทึกภาพนะคะเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นสีฟ้าอ่อนที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะซึ่งน้ำก้อนนี้นะคะตอนนี้ก็ยังกระจุกตัวนะคะแถวแถวอำเภอปักธงชัยนะคะแล้วก็กำลังจะเลื่อนมาสู่อำเภอโชคชัยอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำขังนะคะในบริเวณอำเภอปักธงชัยตอนนี้เหลือน้ำอยู่ที่นะคะ472 ไร่เท่านั้นค่ะแต่ว่าน้ำมากองกันที่อำเภอโชคชัยค่ะซึ่งมีน้ำท่วมเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 11,400 ไร่เท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าอำเภอโชคชัยเตรียมรับน้ำก้อนนี้จากปักธงชัยรอบนี้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้พื้นที่น้ำท่วมขังในอีก 15 อำเภอรวมถึงอำเภอวังน้ำเขียว ซึ่งเป็นพื้นที่เหนือเขื่อนลำพระเพลิง ขณะนี้พบพื้นที่น้ำท่วมอยู่ที่ 319 ไร่เท่านั้นเองค่ะทางด้านของผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตก็เปิดเผยด้วยว่า ขณะนี้ภาครัฐนั้นต้องเร่งบริหารจัดการน้ำท่วมให้เร็วที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน จะยังมีพายุอยู่ที่ประมาณ 2 ลูกที่จะทำให้ฝนตกเข้ามาค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของพายุโซเดลที่จะเข้ามากระทบ 24-25 นะคะ ในช่วงเดือนนี้และอีกปลายเดือนก็ยังจะมีอีกลูกหนึ่งค่ะ และหลังจากนี้ประเทศไทยก็จะเริ่มมีอากาศเย็นลงนะคะ แต่ภาคใต้ก็ยังมีฝนนะคะ
ช่วงภายใน 6 เดือนเนี่ยเราพบว่าอย่างนี้อากาศหนาวแน่นะครับพฤศจิกาอากาศจะหนาวเริ่มหนาวเลยเห็นชัดเลยจะเริ่มเห็นชัดละนะครับธันวามกรานะก็กุมภา เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าความหนาวเนี่ยนะพอถึงกุมภาแล้วก็เริ่มแผ่วแล้ว นะแทบจะเป็นหนาวปกติแล้วกุมภานะครับ กลับกันพอเริ่มแผ่วปั๊บก็เท่ากับว่า ฝนก็มาแล้ว นะฝนก็จะมาแทนที่ฉะนั้นฝนจะมาแทนที่เนี่ยเราเห็นว่าเดือนมกรากุมภามีนามีการคาดการณ์ฝนจะตกหนักในภาคใต้ นะนี่เขาคาดการณ์อย่างนั้นนะภายใน6เดือนหน้าเพราะฉะนั้นมันก็จะไปย้อนรอย ปี54ซึ่งมีฝนตกหนักน้ำท่วมสุราษฎร์และน้ำท่วมนครศรีธรรมราช เห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องติดตามว่าที่เขาคาดการณ์ณขณะนี้นะมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนะอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นั้นต้องติดตามไงผมบอกเพราะฉะนั้นเรื่องของสภาพอากาศตอนนี้มันเป็นอย่างนั้น
ต้องคอยติดตามนะคะ ส่วนสภาพอากาศในช่วงปลายปี 2563 ถึงต้นปี 2564 จากข้อมูลของ APCC หรือศูนย์ภูมิอากาศแห่งเอเปกก็ระบุด้วยว่าในช่วงของเดือนตุลาคมในปีนี้นะคะ มาจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ยังมีฝนเกิดขึ้นอยู่ค่ะ ส่วนพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะคะ ตอนนี้ฝนก็จะเริ่มลดลงแล้ว ส่วนสำหรับปีหน้านะคะ พอเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมนะคะ ตอนนี้ฝนจะไปตกมากที่ภาคใต้ค่ะ ซึ่งมีความคล้ายกับปี 2554 ที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่สุราษฎร์ธานี แต่ก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศได้ตลอดเวลาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ประเทศไทยตอนบนหลายพื้นที่แม้ว่าอากาศจะเริ่มเย็นลงแล้ว แต่ฝนก็ยังมีบ้างนะคะ เล็กน้อยนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ก็อาจจะใกล้เข้าสู่การสัมผัสกับฤดูหนาวที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ ส่วนกรุงเทพมหานครวันนี้ไม่น่าห่วงเพราะว่ามีฝนเพียงแค่30%เท่านั้นค่ะ
ดูแล้วในภาพรวมเนี่ยสถานการณ์กำลังคลี่คลายนะครับฝนน้อยลงการระบายน้ำเนี่ยดีขึ้นแต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องนะครับเพราะว่าโซเดลจะมาสุดสัปดาห์นี้แล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับขอบคุณคุณนิตยานะครับ